เข้าไปแล้วพี่เข้าไปตอน10นี่เข็นรถมาแล้วพี่อันนี้เข็นรถแล้ว อันนี้เข็นรถมาไว้ตรงผมแล้ว
เดินแล้วนะ ชัดเลย
ชัดพี่ผมว่า
หลายกล้องแม่ง
01:11เดี๋ยวรอดูตอนมันออกเนี่ยพี่ เนี่ยตรงนี้นะ
มันกำลังจะเข็นมาเนี่ย นี่เดินมาแล้ววิ่ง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 เดินแล้ว
ใช่พี่เดินมานี่น่าถีบรถผมแล้วเนี่ยนะ
เนี่ย นี่
เฮ้ยสตาร์ทรถผมได้ด้วย อ๋อพี่มันถีบเว้ยพี่มันถีบ เออพี่มันถีบ
เออเออเออมันถีบ
เออมันถีบพี่
ทีนี้ถ้ามันข้ามไปนู่นเราก็ต้องคอยติดต่อกับทางฝั่ง
ไปเคลียร์
แล้ว CCTV อ่ะได้เบอร์เราไหม
มีครับพี่มีทุกอย่างครับพี่
แลกเบอร์ไปแล้วใช่ไหม เพราะเดี๋ยวพอเขาได้ข้อมูลอะไรเดี๋ยวเขาก็ติดต่อมา
ก็เดือดร้อนกันไปหมดเลยรถลาไม่มีใช้อ่ะ เออ สบายดีเหรอพี่แดง
ทำไง
แต่แกอ้วนเนาะพี่แดง
อธิบายให้ฟังหน่อย
ตอนนี้คือมันกำลังออกไปพี่ประมาณ 01:16 น.ได้พี่ คือมันใช้เวลาลงมือทำไม่ถึง20 นาทีพี่คันแรกคือ ผู้ร้ายพี่
อือฮึ
คือรถมันมาคือรถที่มันมา3 คนคันที่สองคือรถผมครับมันกระโดดขึ้นรถผม2
อือฮึ
คน แล้วมุ่งหน้าไปทางห้าแยกปากเกร็ดทางแครายครับพี่
อืม
ทุ่มครับพี่ แล้วก็ผมก็ไม่ได้ขึ้นผมก็ขึ้นไปข้างบนแล้ว แม่ผมก็ทำกับข้าวอยู่ข้างล่าง คือช่วงนั้นประมาณแม่ผมทำกับข้าวอยู่ประมาณ5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนครับพี่แล้ว รถหายประมาณ 01:10 น.ได้ครับพี่วันที่10 สิงหาครับพี่ 01:10 น.คือวันที่มันเริ่มมา3 คนมันมา3 คนมอไซค์1 คันครับใส่หมวกน็อกเต็มใบ มาทำท่าแบบว่าขับรถวนไปแล้วก็ไอเนี้ยพี่มาจอดอยู่ตรงมุมนู้นนะครับพี่
แต่งตัวไง
แล้ว แต่งตัวตรงหมกเลยพี่ใส่กางเกง ใส่หมวกน็อกเต็มใบใส่เกงยีนพี่มา3 คน อีกคนนึงอยู่ที่รถอีกคนสองคนแรกเดินลงมาก่อน คนนึงเหมือนแบบว่าจะเคลียร์รถผมไม่ได้มันให้เพื่อนมาลงมาอีกคนนึง มันให้เพื่อนลงมาอีกคนนึงพี่แล้วแบบว่าเพื่อนมา2 คนก็ลากรถผมไปจอดตรงนู้น แล้วแบบว่ามันทำท่าเหมือนตอนอยู่ในซอยผมมามันยันด้วยนะพี่มันยันรถนะแบบว่าแต่พอไปถึงหน้าสมวัดอะพี่มันเป็นแบบว่ามันขับรถผมไปพี่แบบว่าแต่คือสภาพคอรถผมเบี้ยวพี่ มุ่งหน้าไปทางห้าแยกปากเกร็ดแครายครับพี่
ใช้เวลานานไหมขโมย
ใช้เวลานานผมว่าไม่ถึง20 นาทีครับพี่
รถยี่ห้ออะไรครับ
เวฟ125พี่ LED สีดำครับพี่
สีดำ
ครับพี่
ป้ายทะเบียน
ป้ายทะเบียน4 ขชด3928ครับพี่กทมครับ
รถคันนี้ผ่อนอยู่หรือ
ผ่อนอยู่ครับพี่
ผ่อนเบ็ดเสร็จ
น่าจะประมาณ 70,000 ได้ครับพี่
70,000ได้เนาะ
เบ็ดเสร็จครับพี่
ก็วอนถึงผู้ให้ถึงคนร้ายหน่อย
อะไรนะครับพี่
วอนถึงคนร้ายหน่อย ที่เขาเอารถเราไปอ่ะ
ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณจะทำไปเพื่ออะไรอ่ะไอ้แต่แบบว่าคุณมาทำรังแกหาคนหาเช้ากินข้าวหาเช้ากินค่ำอ่ะผมว่าแม่งไม่ใช่ว่ะแล้วแบบว่า ผมว่าคุณมีอนาคตที่ดีกว่านี้คุณไม่น่ามาแบบว่าทำอะไรที่แบบว่าดับอนาคตตัวเองเลย
ได้ฝากถึงตำรวจหน่อย
ผมโหนะเดินเรื่องผมหน่อยนะผมขอร้องแบบผมอยากได้รถผมคืนผมเดือดร้อนจริงๆครับ ผมเดือดร้อนจริงๆนะผมแบบแม่ผมต้องใช้รถครับ ขอบคุณมากครับนะ